พร้อมพร้อมพร้อมนะฮะครับ อะไรพร้อมพร้อมนะฮะ ครับก็กลับเรียนสื่อมวลชนนะครับ สำหรับในวันนี้ก็เป็นความก้าวหน้านะครับผมผมขออนุญาตกล่าวนิดนึงว่า ในเรื่องเอ่อ ตามที่ท่านผบตรมอบหมายนะครับให้ผมเนี่ยเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนในเรื่องการจำหน่าย ในเรื่องการจับกุมการจำหน่ายสลาก ออนไลน์นะฮะโดยผิดกฎหมายนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมท้าความเดิมนะครับเรามีการตรวจค้นไปทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดแพลตฟอร์มนะครับวันนี้สลากดิจิตอลหรือออนไลน์เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะที่จำหน่ายราคาสูงกว่ากฎหมายที่กำหนดนะครับนะแล้วรวมถึงข้อหาอื่นที่เกี่ยวเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อหา เรื่องการหลอกลวงโดยนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นเท็จนะครับหรือรอบข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนที่มี การจับกุมไปแล้วนะครับนะก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เรื่องมังกรฟ้ามานะครับจนถึงไป สิบเจ็ดแพลตฟอร์มทั้งหมดนะครับนะวันนี้เรา มีการจับกุมแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะครับนะแล้วก็ตรวจค้นไปทั้งหมดสิบเจ็ดแพลตฟอร์มนะครับแต่วันนี้วันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าอีกส่วนหนึ่ง หลังจากที่เราได้มีการจับกุมล่าสุดคือ บริษัทโชคดีบริษัทโชคดีนะครับนะที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาโดยคุณน็อตนะครับซึ่งเป็น เจ้าของสลากพลัสนะครับวันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ โดยคุณน็อตเนี่ยก็ได้แจ้งความเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของ บริษัทปลาคราฟนะครับซึ่งมีการจำหน่ายสลากเกินกว่า อัตราที่หมายกำหนดอันนั้นซึ่งเราได้มีการตรวจค้นแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะครับในส่วนของบริษัทปลาคราฟจำกัดนะครับ นะถ้าสื่อมวลชนจำได้แต่ว่า เมื่อมีข้อมูลจากคุณน็อตนะครับเมื่อเราเอามาไล่ตรวจสอบนะครับเราพบว่า มีการจำหน่ายสลากนะครับที่มีการซ้ำกันกับ ของ บริษัทสลากพลัสของคุณน็อตเนี่ยนะครับนะอยู่ที่สองใบนะครับแล้ววันนี้มีผู้เสียหายประมาณเก้าคนนะครับซึ่งผู้เสียหายเนี่ยยังมีมากกว่านี้นะครับ นะก็ต้องกลับเรียนว่าเมื่อตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าสลากยี่สิบสองใบเนี่ยนะเป็นการจำหน่ายสลากซึ่งไม่มีอยู่จริงนะครับนะเป็นการจำหน่ายแค่รูปเอารูปภาพมาจำหน่ายตัวสลากจริงเนี่ยอยู่ที่สลากพลัส นะครับนะเพราะฉะนั้น วิธีการก็คือเอาสลากมาแล้วก็ปกปิดบาร์โค้ดนะปกปิดบาร์โค้ดปกปิดสัญลักษณ์นะครับของสำนักงานสลากกินแบ่งแล้วเอาเครื่องหมายของปลาคราฟเนี่ยมาปิดแทนนะครับเพราะฉะนั้นผมย้อนไปนิดนึงฮะว่าสื่อมวลชนก็จะเห็นนะครับว่า สิ่งที่ผมได้ กล่าวไว้แต่ต้นนะครับนะตั้งแต่วันแรกที่มีการจับกุมนะครับนะว่า ในเรื่องของการจำหน่ายสลากออนไลน์นะครับโดยผิดกฎหมายนะวันนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีสิบเจ็ดแพลตฟอร์มนะเรามีการตรวจค้นแล้วก็จับกุมแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว
อืมอืม
แล้วผมยังได้พูดแต่วันแรกนะครับว่า
ค่ะ
สลากเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
นะบริษัทเหล่านี้ก็มีการจำหน่ายสลากหนึ่งข้อแรก ที่ไม่มีอยู่จริง ข้อสองนะครับมีการเอาสลากมาวนขายซ้ำ นะครับนะซึ่งส่วนนี้ผมต้องกลับเรียนว่า เรื่องนี้ใกล้จะจบแล้วนะครับนะวันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าแต่ว่าหลังจากนี้ไปนะครับเราจะดำเนินการตรวจสอบวันนี้ ในส่วนทีมงานนะครับนะผมไล่วิเคราะห์พร้อมเจ้าที่ทีมงานทั้งหมดนะครับนะวิเคราะห์ข้อมูลทางดิจิตอลข้อมูลทางคอมพิวเตอร์นะครับที่เก็บไว้ในคลาวด์ทั้งหมดนะซึ่งจะต้องใช้เวลาเยอะนะครับรวมถึงสอบปากคำพยานเนี่ยวันนี้สอบไปประมาณสามร้อยกว่าปากแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนการสอบสวนและการสืบสวนวันนี้เร่งรัดทั้งสองส่วนนะครับนะก็น่าจะใกล้จะปิดคดีได้แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปก็น่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกหลายส่วนนะครับตั้งแต่เรื่องการเอาสลากไปวนขายซ้ำนะครับการจำหน่ายสลากที่ไม่มีอยู่จริงของอีกหลายบริษัทนะครับนะเพราะฉะนั้น หลังจากนี้ไปนะครับนะในเรื่องของการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยผมก็คาดว่าได้ใช้เวลาจากนี้ไปไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับก็จะสรุปคดีทั้งหมดแล้วรายงานท่านผบตรได้รวมถึง มีความเห็นในทางคดีที่จะสั่งฟ้องไปยังพนักงานอัยการนะครับในเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานได้ หลังจากนี้ต่อไปนะครับนะสิ่งที่ดำเนินการก็ต้องกลับเรียนว่า ก็จะเป็นการดำเนินการโดยใช้มาตรการยึดทรัพย์นะดำเนินคดีความผิดฐานฟอกเงินนะครับนะเพราะว่าจะลืมว่ายกตัวอย่างเช่นปลาคราฟนะฮะข้อหาความผิดฐานหนึ่งก็คือความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะครับซึ่งเป็นความผิดมูลฐานนะฮะที่จะไล่ไปสู่เส้นทางการเงินทั้งหมดนะครับนะวันนี้ในส่วนทรัพย์อยู่ที่ใครก็ ต้องเตรียมตัวนะครับนะจะไล่ยึดทรัพย์โดยใช้มาตรการของปปงร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินทั้งหมดนะครับนะก็ส่วนนี้เป็นมาตรการในการดำเนินการนะครับนะของเราขณะนี้นะครับ ครับสื่อมวลชนมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ผู้ต้องหาทำผิดมานานหรือยัง ตั้งแต่
ครับก็ทำผิดก็ตั้งแต่เปิดบริษัทเลยนะครับ
เมื่อไหร่
อันนี้เปิดบริษัทเลยเปิดมาปีกว่าแล้วครับของปลาคราฟเนี่ยเปิดปีกว่าแล้ว คือบริษัทเหล่านี้ก็ต้องกลับไปว่าอันนี้ก็คือคือเป็นเรื่องของเด็กยุคใหม่นะฮะเป็นคนยุคใหม่นะครับนะฮะเป็นคนยุคใหม่เอ่อแล้วก็เอ่อเอาการบริการแบบออนไลน์นะครับเพื่อจะให้ประชาชนมีความสะดวกนะแต่ว่าการกระทำแบบนี้ต้องทำอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับก็คือต้องไม่เอาแพลตฟอร์มมาจำหน่ายสลากที่เกินกว่าราคาที่กฎหมายกำหนด ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างปลาคราฟเนี่ยครับนะเขาบอกว่าเขาขายแปดสิบบาทนะครับแต่ว่ามีค่าบริการระบบออนไลน์ของเขาเนี่ยอีกสิบห้าบาทนะซึ่งตรงนี้ผมก็กลับเรียนสื่อไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าในส่วนนี้มีคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วว่าจะอ้างว่าเป็นค่าบริการนี้ไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการจำหน่ายสลากเกินกว่าราคาที่กฎหมายกำหนดทั้งสิ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของเจ้าตัวเองก็รับสารภาพอยู่แล้วนะครับนะว่าได้มีการดำเนินการอย่างนี้นะครับวันนี้สิ่งที่ผมจะฝากสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์นะครับก็ต้องกลับเรียนสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าวันนี้ยังมีผู้เสียหายอีกหลายคนนะครับแต่ตัวเองยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยซื้อซ้ำไป นะครับเพราะอะไรฮะเพราะวันนี้ที่ประชาชนที่เขาทราบว่าเขาซื้อซ้ำเนี่ยเพราะเขาซื้อสองที่นะฮะก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าประชาชนนี่แหละจะเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญเพราะว่าประชาชนจะตรวจสอบกันเองนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ประชาชนเนี่ยที่รู้ว่าเขาซื้อสองที่นะฮะแต่วันนี้ยังมีอีกหลายคนนะครับนะก็ถ้าท่านได้รับความเสียหายก็ขอกรุณาแจ้งมาได้ที่สำนักงานสลากกินแบ่งหรือที่ชุดปราบปรามของผมนะครับนะเราก็ดำเนินการดำเนินคดีตามกระบวนการกฎหมายนะครับนะเพราะฉะนั้นในข้อหาที่แจ้งทั้งหมดวันนี้ก็คือ เพิ่มเติมจากเดิมที่แจ้งไปแล้วเรื่องการจำหน่ายสลากเกินกว่าราคาที่กฎหมายกำหนดนะครับนะก็จะแจ้งเรื่องความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะครับแล้วก็ร่วมกัน จัดให้มีการลักลอบเล่นการพนันนะครับเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้นะครับแล้วก็ร่วมกันโดยทุจริตนะครับนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับอันเป็นเท็จนะทำให้ประชาชนมีเกิดความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นได้ว่าข้อหาแรกก็เข้าความผิดมูลฐานแล้วนะครับนะฮะครับ
ยอดที่เขาขายแต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่มากน้อยแค่ไหนของปลาคาร์ฟเนี่ยประมาณ
ของปลาคาร์ฟเท่าไหร่นะเดี๋ยวถามเจ้าที่
ประมาณรายได้ประมาณสามแสนนะพี่ครับประมาณสามสามถึงห้าแสน
เอ่อ ของปลาคาร์ฟก็จะไม่เยอะครับประมาณ สามถึงห้า แสนนะครับ
ต่อต่ออะไรฮะ
เป็นต่อเดือน
ต่องวดต่องวดต่อเดือน
ต่อต่อเดือนหรือต่องวด
ต่องวดครับ
ไอ้ยต่องวดเป็นต่องวดต่องวดเดือนมีสองงวดนะครับ
ก็ถ้าเดือนหนึ่งก็ก็ประมาณ
ประมาณสักเอ่อสักเกือบเกือบล้านเกือบเกือบล้าน
ประมาณเกือบล้านประมาณล้าน
เกือบล้านนะฮะตลอดตลอดหนึ่งปีเนี่ยใช่ไหม
ครับครับ ตลอดหนึ่งปีครับตลอดหนึ่ง
เขาไปเอาโควต้ามาจากไหนยังไงฮะ
ก็โควต้าหนึ่งหนึ่งดีกว่า
ครับตัวตัวเขาเองไม่ได้มีโควต้านะครับเขาก็อ้างว่าเป็นการไป รวบรวมซื้อมาแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ไม่มีอยู่จริง
ถ้าไปมันเป็นแบบนี้เนี่ยตัวจริงไม่มีเราเคยเข้าค้นเคยเข้าค้นก็ อ่าเขาย้ายที่ทำการบ้างเข้าไปค้นก็เจอสลากไม่มากแล้วก็มีการตรวจยึดคอมพิวเตอร์มาแล้วก็มาดูข้อมูลนะครับซึ่งปรากฏว่าเส้นทางการเงินกับตัวสลากหรือข้อมูลที่อยู่ในระบบเนี่ยมันยังไม่สัมพันธ์กันนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับสมมติฐานเราเราเจอในวันนี้ก็คือขายสลากที่ไม่มีจริง
ไม่ไม่มีอยู่จริงเนี่ยนอกเหนือจากไอ้ซ้ำซ้ำกับไอ้ฉลากพลัสแล้วเนี่ยซ้ำกับบริษัทอื่นไหมท่าน
ก็ตรงนี้ก็อย่างที่ท่านผู้ช่วยได้ได้ชี้แจงไปนะครับก็คือว่าถ้าประชาชนซื้อหลายๆแพลตฟอร์มก็จะเห็นว่ามันมีซ้ำกันแต่ถ้าซื้อแพลตฟอร์มเดียวเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตัวเองที่ตัวเองได้รับภาพที่ซื้อมาเนี่ยมันจะไปซ้ำกับของใครหรือเปล่าแต่ถ้าคนบางคนเขาชอบซื้อหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็จะเกิดโอกาสที่จะเจอแบบนี้คือไปซ้ำและการปกปิดบางที เห็นซ้ำแล้วถ้าไม่สังเกตโดยละเอียดก็ไม่รู้อีกว่าเป็นฉบับเดียวกันนะครับเป็นภาพอันเดียวกันอันนี้มันค่อนข้างจะยากเพราะว่าสาเหตุมาจากการปกปิดปิดบังสัญลักษณ์ปกปิดบัง คิว อาร์ code นะครับซึ่งตรงนี้มันทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการฉ้อโกงกันเกิดขึ้นครับ
เป็นสถานการณ์ของการจำหน่ายสลากออนไลน์ หลังจากที่ทางกองสลากจำหน่ายสลากออนไลน์เองตอนนี้แนวโน้มเป็นทิศทางไหนบ้าง
เชิญเชิญพี่ครับ
อยากอยากอยากทราบ ว่าสลากออนไลน์ของเอกชนเนี่ยลดน้อยลงไปหรือผมก็เห็นว่าก็เปิดขึ้นอีกหลายแพลตฟอร์มนะ
อ๋อ อันอันนี้ขออนุญาตตอบในส่วนของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะในส่วนของสำนักงานเนี่ยผลตอบรับในการจำหน่ายสลากดิจิทัลงวดแรกนะคะที่มีสลากห้าล้านฉบับเศษนะคะก็จำหน่ายหมดได้ภายในเวลาไม่กี่วันนะคะก็แสดงว่าประชาชนน่ะให้การตอบรับสลากที่ราคาแปดสิบบาทนะคะ ในส่วนของเรื่องของการจำหน่ายของแพลตฟอร์มเอกชนเนี่ยก็คงต้องดูต่อไปอะค่ะก็เหมือนกับการจำหน่ายของสลากรายย่อยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการจำหน่ายสลากงวดแรกดิจิทัลงวดแรกเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะวัดผลที่ที่ชัดเจนได้นะคะว่ามันเป็นความต้องการหรือว่ามันเป็นเพราะว่ามันยังเป็นความตื่นเต้นเนื่องจากว่าเป็นสินค้าใหม่อะค่ะ
ครับผมผมกลับเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในในส่วนการงานร่วมกันวันนี้นะครับในส่วนตำรวจเนี่ยเรารับผิดชอบในการบังคับใช้ใช้กฎหมายนะครับนะในส่วนสำนักงานสลากก็รับผิดชอบในเรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์มนะครับมาเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยเกิดความสะดวกแล้วก็เพื่อจะให้ประชาชนจับต้องได้เรื่องของแปดสิบบาทนะครับวันนี้สถานการณ์ปัจจุบันนะครับท่านจะเห็นได้ว่าในภาพรวมเนี่ยวันนี้ เมื่อมีการเปิดขายครั้งแรกเนี่ยใช้เวลาเพียงสามวันเองนะครับนะเราจำหน่ายสลากไปมีประชาชนเข้าซื้อถึงล้านกว่าคนหนึ่งล้านกว่าคนนะฮะมีการจำหน่ายสลากไปทั้งหมดถึงห้าล้านฉบับนะภายในเวลา สามวันใช่ไหมสามสี่สี่วันนะครับนะเพราะฉะนั้น ส่วนนี้เนี่ยวันนี้สำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ยเริ่มต้นที่การใช้แอปพลิเคชันแพลตฟอร์มใช้แพลตฟอร์มแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนสลากทั้งหมดนะครับแต่ปัญหาผมยอมรับนะครับว่าปัญหาเนี่ยก็จะมีอยู่ใน นอกแพลตฟอร์มก็คือในผู้ขายที่เดินดิน วันนี้ผู้ขายเดินดินเนี่ยเมื่อรับจากไปรษณีย์ก็ยังมีการนำไปจำหน่ายเป็นทอดๆนะก็ทำให้ราคาส่วนนี้แพงขึ้นนะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยท่านผบตรก็ได้มอบหมายให้ทางท่านผู้ช่วยประจวบวงสุขอีกชุดหนึ่งนะครับนะดำเนินการในเรื่องของการตรวจจับหรือจับกุมในส่วนที่เดินดินนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ถามว่าสลากเนี่ยรับที่ไปรษณีย์ใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้พอตำรวจเรากวดขันที่ไปรษณีย์ก็เป็นนั้นรับกันข้างนอก นะครับหรือไม่ก็อีกส่วนหนึ่งมีการจ่ายเงินกันมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็แค่นั้นรับกันแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องใช้กำลังเยอะพอสมควรวันนี้ท่านผบตรได้สั่งกำลังทั้งประเทศนะครับนะส่วนผมเองเนี่ยดำเนินการเรื่องออนไลน์นะฮะเรื่องแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมดนะครับวันนี้ในส่วนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ย ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับผมก็ต้องกราบเรียนว่าวันนี้เราใช้เจ้าที่ ทางเทคนิคมาวิเคราะห์ข้อมูลจากระบบคลาวด์นะจากข้อมูลบนคลาวด์นะครับวันนี้เราพบข้อมูลบางส่วนนะครับนะที่มีการนำสลากไปวนขายซ้ำนะแต่ยังไม่ขอไม่บอกรายละเอียดว่าเป็นบริษัทไหนนะครับนะหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีการดำเนินคดีเพิ่มเติมนะแล้วก็จะปิดสำนวนสอบสวนทั้งหมดนะครับหลังจากที่มีการดำเนินคดีในเรื่องทั้งหมดแล้วรวมถึงเรื่องการยึดทรัพย์แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนการดำเนินการทั้งหมดนะครับผมก็พยายามเร่งรัด เพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยได้ความจริงมากที่สุดเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากถึงประชาชนนะครับว่า วันนี้เนี่ยก็ต้องฝากถึงประชาชนว่าการซื้อสลากกินแบ่งนะครับก็ขอให้ซื้อกับสำนักงานสลากกินแบ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับส่วนน้องๆรุ่นใหม่นะครับก็ต้องขอความกรุณาว่าที่ทำตามๆกันเนี่ยผมก็เข้าใจนะครับนะว่าวันนี้ก็ทำลอกเลียนแบบกันมาบริษัทนั้นทำได้ตัวเองก็ทำบ้างนะครับนะเจ้าเล็กเจ้าน้อยก็เริ่มเกิดมีสิบเจ็ดแพลตฟอร์มนะวันนี้ก็จับไปทั้งหมดนะครับเพราะอะไรฮะที่ต้องจับกุมเพราะว่าวันนี้ที่ท่านทำท่านเห็นไหมครับว่า เด็กยุคใหม่น้องๆเหล่านี้ มีความคิดเรื่องออนไลน์เรื่องระบบดิจิตอลนะแต่ว่าไปทำแบบฉ้อฉลกลโกงอย่างนี้ มันทำให้ประชาชนเขาเสียหายนะครับถ้าท่านทำอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย เทคโนโลยีเนี่ยก็จะช่วยประชาชนนะครับรายได้ท่านก็จะเป็นรายได้ที่ถูกต้องนะครับแต่พอท่านทำแบบนี้เห็นไหมครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นความจริงถูกไหมครับมีการเอาสลากไปวนขายซ้ำนะครับมีการจำหน่ายสลากที่ไม่มีอยู่จริงถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นแรกๆที่ผมพูดไปเนี่ยสังคมอาจจะสงสัยแต่เมื่อวันนี้ ผมเองยังไม่ได้วิเคราะห์ทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนเนี่ยเขาตรวจสอบและพบกันเอง นะแต่ได้ชัดเจนว่าตรงกับสิ่งที่เรา ตั้งข้อสันนิษฐานในการสืบสวนเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับนะว่า มีการทำแบบฉ้อฉลกลโกงนะครับถ้าไม่มีการปราบปรามนะครับนะผมก็ต้องเรียกว่า สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดมากขึ้นนะครับเป็นร้อยแพลตฟอร์มแล้วก็จะกลายเป็น เจ้ามือหวยเถื่อนออนไลน์ทั้งหมดนะครับต่อไปบ้านเมืองก็จะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการจึงท่านผบ.ตร.จึงได้ตั้งชุด ในส่วนของการปราบปรามออนไลน์ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการเรื่องออนไลน์ก็ต้องฝากว่าน้องๆรุ่นใหม่น้องๆเด็กยุค ห้าจี เนี่ย จะดำเนินการอย่างนี้ก็ขอให้ติดต่อกับสำนักงานสลากว่าเราว่าเราจะดำเนินการอย่างไรได้นะครับในเรื่องของระเบียบกฎเกณฑ์ต่างนะครับนะฮะก็เหล่านี้ก็เป็นมาตรการนะครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ใน ในในส่วนของกองสลากเจอปัญหาเดียวกับที่กองเอ่อสลากพลัสเจอไหมฮะกรณีที่นำไอ้สลากไปขายซ้ำมีไหมฮะจากที่เปิดขายออนไลน์ครับ
ดีไหมครับ
ขออนุญาตอธิบายอย่างนี้นะคะในกรณีของสลากดิจิทัลนะคะของเราเนี่ยสลากทั้งหมดเนี่ยจะอยู่บน จะอยู่บนแพลตฟอร์มนะคะโดยสำนักงานสลากเองทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสลากเนี่ยเมื่อซื้อเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะย้ายจากในแพลตฟอร์มของสำนักงานไปอยู่ในพอร์ตของผู้ซื้อทันทีนะคะสมมุติว่าน้องซื้อสลากไปเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกปุ๊บเมื่อกดซื้อเสร็จกดจ่ายเงินในแอปเป๋าตังเสร็จสลากนั้นจะมาอยู่ในพอร์ตสลากของฉันของน้องในแอปเป๋าตังทันทีฉะนั้นสลากตัวนี้จะถูกเปลี่ยนมืออีกไม่ได้นะคะเมื่อถูกรางวัลปุ๊บเนี่ยก็จะต้องนำก็จะต้องนำไอ้ตัว declare ตัวนี้ค่ะที่อยู่ในพอร์ตของเราอะค่ะไปเพื่อไปขอรับสลากเพื่อขึ้นเงินรางวัลหรือผูกบัญชีให้โอนเงินรางวัลเข้ามาให้ที่ในบัญชี ฉะนั้นสลากตัวนี้จะไม่มีทางหลุดออกไปเพื่อที่จะไปไปขายซ้ำหรืออะไรได้อีกเลยนั้นก็ก็ก็สอดคล้องกับที่ท่านผู้ช่วยได้กรุณาอธิบายไปเมื่อกี้ว่าเเพราะอะไรถึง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 มีปรากฏเรื่องอย่างนี้เป็นหวยทิพย์เนี่ยอยู่ที่แพลตฟอร์มเอกชนได้แต่ในขณะที่ของสำนักงานสลากเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะสลากทั้งหมดสลากตัวจริงทั้งหมดอยู่ที่สำนักงานเราสแกนเข้าระบบสลากทั้งหมดที่ตัวจริงเก็บอยู่ในเซฟของสำนักงานเนี่ยก็จะขึ้นไปบนระบบซื้อเสร็จตัดตัดยอดเลยตัดยอดทันทีแล้วก็มาอยู่ในในบัญชีของผู้ซื้อทันทีนะคะอันนี้ก็จะเป็นระบบที่มีความปลอดภัยนะคะแล้วก็โดยที่เทคโนโลยีนี้มันเป็นบล็อกเชนของกระทรวงการคลังนะคะมันเป็นหน่วยงานรัฐนะคะตัวแอปเป๋าตังเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์แอปของภาครัฐนะคะสามารถทำธุรกรรมการเงินต่างๆได้อย่างสะดวกปลอดภัยมามาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะก็ก็ก็ทำให้จริงๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการตอบรับที่ทำให้ประชาชนเนี่ยไว้วางใจแล้วก็มาใช้มาซื้อสลากกับเราหมดภายในเวลาที่รวดเร็วค่ะแต่ส่วนที่ว่าเมื่อกี้ที่ขออนุญาตตอบน้องเพิ่มนิดนึงนะคะว่าสำหรับ การดำเนินการของสลากดิจิทัลเนี่ยมีผลอย่างไรกับแอปหรือการดำเนินการของแพลตฟอร์มเอกชนซึ่งตอนนี้ มีปัญหามากมายอย่างที่เราเห็นกันอยู่นอกจากขายเกินราคาแล้วเนี่ยนะคะแต่ถามว่ามีผลกระทบกับผู้ขายรายอื่นหรือไม่เนี่ยอันนี้เนี่ยก็คือขออนุญาตเรียนว่ายังเร็วเกินไปนะคะที่จะที่จะประเมินได้นะคะต้องขอระยะขอใช้เวลาสักสองสามงวดนะคะตามที่คณะกรรมการสลากได้มีการแถลงความคืบหน้าไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
แล้วทางผู้ช่วยเองจะไปไล่จับพวกแม่ค้าที่ยังขายเกินราคาอยู่ไหมฮะ
คืออย่างนี้นะครับต้องกลับเรียน สื่อมวลชนนะครับว่าคือวันนี้เนี่ยในส่วนของ ผู้ที่เดินขายข้างล่างนะครับนะวันนี้เราเห็นใจเขาจริงๆนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ ท่านผบตรได้กำชับก็คือการ เร่งรัดในเรื่องของการกวดขันในเรื่องของ การป้องปรามที่ที่ไปรษณีย์ส่งสลากให้กับผู้ที่ได้สิทธิ์ในการขายเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ต้องฝากเตือนนะครับว่า ผู้ที่ได้สิทธิ์ในการขายเนี่ยถ้าท่านเอาสลากไปขายต่อนะครับสิ่งที่ท่านจะต้องรับผิดชอบคือ ทางชุดจับกุมเนี่ยก็จะรายงานมาที่สำนักงานสลากกินแบ่งเพื่อเพื่อถอนโควต้า นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านได้มีโควต้าอยู่แล้วแล้วท่านไม่ขายตามกติกาของสำนักงานสลากกินแบ่งนะครับ ทางสำนักงานสลากกินแบ่งก็จะรับข้อมูลจากตำรวจนะครับแล้วก็ดำเนินการในการเพิกถอนโควต้านะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะไม่มีสิทธิ์ขายนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้คือมาตรการเหล่านี้เนี่ย ในเรื่องของออนไลน์จะเห็นได้ว่าวันนี้ใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับนะซึ่งทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งก็กำลังพิจารณาอยู่ว่า ควรจะเพิ่มไหมก็กำลังดู ความพร้อมหลายๆส่วนอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเรียนว่าในส่วนของออฟไลน์เนี่ยนะวันนี้เราพบว่า พอคนซื้อในออนไลน์ไม่ได้ใช่ไหมครับก็มาซื้อออฟไลน์นะฮะพอออฟไลน์มันก็มีการจำหน่ายที่เกินราคาอยู่อันนี้ต้องยอมรับนะครับนะแต่ว่าส่วนนี้เนี่ยวันนี้ก็ต้องใช้กำลังที่ตำรวจทั้งประเทศนะครับในการลงไปดูข้างล่างนะครับนะแต่ว่าถ้าถามว่าจะไปจับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ผมก็เห็นใจนะครับนะวันนี้ วันนั้นวันนี้เนี่ยในการดำเนินการก็จะเอาข้อมูลรายงานมาที่สำนักงานสลากกินแบ่งก็ต้องฝากเตือนนะครับในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับก็ขอให้ขายตามหลักเกณฑ์นะเพราะวันนี้สำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ยกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนะเราบูรณาการกันโดยเข้มงวดนะครับนะเพื่อจะให้สลากแปดสิบบาทเนี่ยถึงมือประชาชนโดยแท้จริงนะครับนะฮะ
และและในส่วนของไอ้แพลตฟอร์มที่ยังขายผิดกฎหมายอยู่เนี่ยมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนฮะเป็นสิบไหม
วันนี้เราค้นหมดแล้วมีสิบเจ็ดแพลตฟอร์มนะครับนะ
ไม่ไม่ใช่บริษัทบริษัทที่ท่านมีข้อมูลอยู่เนี่ยฮะว่ายังลักลอบทำอยู่เนี่ยฮะ
วันนี้ วันนี้ไม่มีแล้ววันนี้ไม่มีแล้วครับเอ่อวันนี้ก็ไม่กล้าแล้วครับอ่าเพราะว่าท่านอย่าลืมนะครับว่าเอ่อข้อหาที่เอ่อโดนโดนไปเนี่ยเป็นข้อหาหนักนะฮะมันไม่ได้เป็นข้อหาแค่จำหน่ายสลากกินแบ่งเกินราคาจะเห็นได้ชัดเจนว่าข้อหาจำหน่ายสลากกินแบ่งเกินราคาเนี่ยปรับไม่เท่าไหร่นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อท่านผบตรตั้งชุดสืบสวนสอบสวนมาแล้วเนี่ยเราไล่จนถึง ข้อมูลทั้งหมดนะครับนะวันนี้เราก็ทำมาแล้วประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะครับนะสอบพยานเนี่ยไปทั้งหมดสามร้อยกว่าปากแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้ในการทั้งปรับทั้งอะไรเนี่ยจะเห็นได้ว่า ผมยกตัวอย่างนะครับเช่นบางแพลตฟอร์มเนี่ยที่มี มูลค่า หรือมีจำนวนสลากสูงนะครับแล้วก็มีการจำหน่ายไปเป็น sideline ลงมาข้างล่างนะครับ เวลาปรับเนี่ยปรับไม่ใช่น้อยนะครับแต่ว่าปรับสามร้อยรายนะครับต่างกรรมต่างวาระก็ต้องปรับเจ้าของบริษัทตามจำนวนกรรมด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องที่ มูลค่าในการปรับก็สูงนะครับนะแล้วก็แถมการคดีความผิดฐานอื่นก็หนักพอสมควรนะครับนะเพราะฉะนั้น เหล่านี้เนี่ยก็วันนี้ก็เราก็ตรวจสอบอยู่ไม่พบนะครับว่าวันนี้มีส่วนใดที่ นำไปดำเนินการต่อนะครับก็ต้องฝากถึงน้องๆนะครับ นะในส่วนน้องๆที่มีแนวคิดที่ดีแบบนี้ก็ต้องมาหารือกับสำนักงานสลากในว่าเราจะใช้แพลตฟอร์มยังไงถึงจะถูกกฎหมายนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องฝากน้องๆไว้นะครับนะก็เรื่องเทคโนโลยีเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะแต่ต้องมันก็มีสองสองคมนะครับนะ มันก็เหมือนกันเหมือนเหมือนผมยกอย่างเหมือน Facebook อ่ะเหมือนทุกวันนี้นะครับ Facebook เป็นเรื่องที่สะดวกนะประชาชนสะดวกแต่ว่า ก็มีการหลอกลวง Facebook เอาคนไปทำงานนะข้ามไปลาวพม่าเยอะแยะไปหมดทุกวันนี้นะครับข้ามไปกัมพูชาเนี่ยที่เราช่วยมาแปดร้อยคนเกือบเก้าร้อยเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของตำรวจก็ต้องมาไล่ ตามตรงนี้นะครับนะก็ก็กลับเรียนนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับถ้าไม่มีก็กล่าวคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับนะขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับน้องๆขอบคุณมากทุกคนครับขอบคุณมากครับ